ครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง เยอรมันนะครับ แนวทางเยอรมัน เยอรมันเมื่อวันศุกร์พิกัดเด้งบนล่างนะครับ ลืมเจาะหกสี่นี่มันก็แตกตรงเนาะแต่ล่างหกสี่แตกเห็นมีคนบอกแตกอยู่นะครับ ก็ ก็เรื่องของมันอาทิตย์แล้วผ่านไปแล้วเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับ โอเคครับไงลองพิจารณาดูครับ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะครับสำหรับเยอรมันวันนี้เด่นเยอรมันประจำวันจันทร์ที่สิบเจ็ด เด่นสี่ศูนย์ครับ เน้นไปที่สี่นะครับ เจาะครับ ง่วงมาแล้วหาวสามหาวแล้วหกสี่ เจ็ดสี่ เก้าสี่ หนึ่งศูนย์ เก้าศูนย์แล้วก็ศูนย์ศูนย์ครับ ร้อย ใส่ศูนย์ครับหลักร้อยใส่ศูนย์ เนาะประมาณนี้ครับสำหรับเยอรมัน มันเปิดบวกแต่ลงลบหมดครับเปิดบวกแต่ลงลบหมดก็ถามว่าเล่นเล่นยากไหมเล่นยากนะครับเล่นยาก เล่นยากวันนี้เล่นยากหน่อย เปิดเปิดเรียง เปิดเรียงด้วยติดอ๋อเปิดเรียงติด สี่ สี่ครั้ง ติดเบิ้ลไปครับโอกาสเปิดเรียงเนี่ยมันจะปิดเรียงเอ้ยปิดเบิ้ลเป็นไปได้ เรียงตรงเลยสองสามสี่แต่เรื่องเรื่องคือมันเปิดบวกแต่ตอนนี้มันลงลบแล้วนะ <laughs> โอเคครับพิจารณาก่อนตามครับแล้วเจอกันดาวโจนส์นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ทุกหุ้นเริ่มสตาร์ทครั้งแรกรบกวนเบาๆไปก่อนครับ เฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ